หนึ่งดาบไร้พ่ายซาเสี่ยวเอีย ปะทะหนึ่งดาบไร้ปราณีอี้จับซา ศึกดวลกระบี่ที่สมศักดิ์ศรีที่สุดในประวัติศาสตร์ยุทธภพ มงคลภาพยนตร์พร้อมด้วยผู้อำนวยการสร้างฉีเคอะขอปลุกวิถีแห่งภาพยนตร์กำลังภายใน ให้กลับมากลายเป็นปรากฏการณ์ความยิ่งใหญ่อีกครั้ง กับ Sword Master 3D ดาบปราบเทวดา การต่อสู้ของสองยอดฝีมือที่ทุกลมหายใจคือเพลงกระบี่ ศึกของสองยอดฝีมือเพลงกระบี่ซาเสี่ยวเอียและอี้จับซาแตกต่างจากทุกการดวลที่เคยมีมาในยุทธภพ พวกเขาไม่ได้ต้องการสถานะมือกระบี่อันดับหนึ่ง ไม่ได้ต้องการครอบครองบำเหน็จรางวัลใด ๆ แต่การต่อสู้ของทั้งคู่คือการต่อสู้แห่งศักดิ์ศรีของสองจอมยุทธที่ลุ่มหลงเพลงกระบี่หมดสิ้นหัวใจ หลินเกิงซิน นักแสดงหนุ่มหล่อขวัญใจสาวๆ ที่แจ้งเกิดจากตี๋เหรินเจี๋ยผจญกับดักเทพมังกร รับบทซาเซียวเอีย หรือคุณชายสามจากดินแดนเทพแห่งกระบี่ ผู้ขอถอนตัวออกจากยุทธภพเพราะมิอาจทนคร่าชีวิตผู้คนได้อีกต่อไป ปีเตอร์โฮ นักแสดงและนายแบบแถวหน้าชาวไต้หวัน รับบทอี้จับซา จอมยุทธฝีมือพระกาฬผู้สามารถสยบศัตรูได้เด็ดขาดใน 13 เพลงกระบี่ ทั้งชีวิตของเขาอุทิศให้การตามหาซาเสี่ยวเอีย เพื่อหวังจะได้ประคมสุดยอดคมดาบกันอีกครั้ง เพื่อให้ศึกดวลครั้งนี้ออกมาเหนือชั้นและสมบูรณ์แบบในทุกองค์ประกอบ ฉีเคอะและเอ๋อตงซินยังได้อีกหนึ่งผู้กำกับคิวบู๊คู่บุญของฉีเคอะอย่างหยวนปิงมาร่วมสร้างสรรค์ฉากดวลเพลงดาบระหว่างซาเสี่ยวเอียและอี้จับซาให้ครบอรรถรสความมันไปพร้อมกับท่วงท่าที่งดงาม นอกจากนี้ Sword Master ยังเป็นภาพยนตร์ที่ทีมงานตั้งใจใช้กล้อง 3 มิติในการถ่ายทำตลอดทั้งเรื่อง เพื่อถ่ายทอดมิติความลุ่มลึกของการปะทะคมดาบได้คมชัด และขับเน้นความงดงามสู่ทุกสายตา หนึ่งดาบไร้พ่าย หนึ่งดาบไร้ปราณี ดาบเดียวจะเป็นหนึ่ง แฟนภาพยนตร์กำลังภายใน เตรียมตัวคืนความยิ่งใหญ่ สู่ยุทธภพภาพยนตร์ไปกับ Sword Master 3D เข้าฉาย 15 ธันวาคมนี้ทั้งในระบบปกติและ 3 มิติ